สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นอีกคลิปวิดีโอครับที่หลังจากที่หยุดทำไปนานพอสมควรครับ ก็คือ อาจจะไปเปื่อยครับทำหลายอย่างจัดครับบางทีก็เวียนหัวเหมือนกันไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรบ้างนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นอีกงานที่ทำทิ้งไว้นานมากนะครับผมก็เป็นบ้านรุ่นน้องคนหนึ่งเนาะ ก็ไปวาดให้เขานะครับ เป็นรูปของ จุลโหฬารนะครับ วงจุลโหฬารนักร้องนำ นะครับ ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ ได้ทดลองอะไรมันใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้สีสเปรย์นะครับ ในการสร้างสรรค์งานด้วยนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้มีความรู้มากนะครับสำหรับผมเองนะครับ แต่ก็พอจะ ศึกษานะครับ ก็คือใช้ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราก็เรียนรู้นะครับในรูปแบบของการทำงานศิลปะเนาะก็พยายามทำให้มันหลากหลายครับ ก็คืออยากจะฝึกใช้ทั้งสีไม้ สีชอล์กสีอะคริลิก คือเราทดลองไปเรื่อยนะครับ ซึ่งสเปรย์ก็เป็นอีกงานชนิดหนึ่งครับที่ผมได้ทำอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ รู้สึกว่ามันก็ทำได้ค่อนข้างที่จะทำให้มันงานบางอย่างเนี่ยที่พู่กันมันทำไม่ได้นะครับ สเปรย์มันก็มีส่วนที่ทำให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกนะครับในการทำก็คือตอนแรกผมร่างไว้ด้วยสีไม้ไปแล้วครับ เป็นรูปโครงสร้างเอาไว้ก่อน นะครับ อันนี้ก็มาเริ่มลง step ของใบหน้าคน ซึ่งผมก็ทดลองทำนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่เพียงแค่ว่า เราก็เป็นนักทดลองคนหนึ่งนะครับ ก็คืออยากจะลองทุกเทคนิคนะครับ ลองทำนู่นนี่นั่นลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่าสนุกดีเหมือนกัน นะครับ อย่างสเปรย์ก็เป็นรูปแบบหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ผมจะลงนะครับในการทำสเปรย์เนี่ย การทำใบหน้าคนเนี่ย ซึ่งค่อนข้างที่มันจะยากครับในเรื่องของบุคลิกท่าทางอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้แม่นมากอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เพียงแค่ว่า ความบ้าของคนคนหนึ่งนะครับ ก็คืออยากลองก็ลองทำไปนะครับ คือ มันไม่มีผิดมีถูกครับ แต่มันอาจจะทำมา มันอาจจะสวยไม่สวยเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมเคย บ่นกับนักเรียนนะครับว่าศิลปะมันไม่ผิดถูกแต่มันมีสวยไม่สวยหรือว่าต้องกลับไปทำใหม่นะครับ ซึ่งผมเองบางทีก็ไม่ได้ทำงานดีทุกงานครับ บางทีมันก็มีงานที่มันไม่ดีบ้างนะครับ แต่ก็ มันก็เป็นตาม feel ครับ ตามอารมณ์ที่เราอยากทำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็พยายามตั้งใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ออกมาเหมือนไม่เหมือนนี่ก็ว่ากันอีกทีละกันนะครับ ก็ถือว่าเราได้ทำแล้วครับ ได้ฝึกได้ทดลองนะครับ การทำโครงสร้างของใบหน้าเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าเกิดใช้สเปรย์หรืออะไรเงี้ยผมจะใช้สีเข้มก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตบ พยายามเขียนอะไรที่อยู่ข้างหลังก่อนนะครับ มันก็จะ ทำเรื่องของระยะเรื่องอะไรได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็ วันนี้ก็คือว่าตั้งใจมากเหมือนกันครับ ก็คือแบบพยายามอยู่กับชิ้นงานเนาะก็ พยายามเต็มที่กับมันนะครับ ก็ในการที่เราจะทำอะไรที่ให้ใครสักคนนี่บางทีมันก็เป็นเรื่องของการคาดหวังนะครับ คือเขาก็อยากได้งานที่ดีเหมือนกันครับ เราก็พยายามทำเต็มที่ในแบบของเรานะครับ ก็ มันก็มีความกดดันครับในการทำงาน แต่ผมก็สนุกทุกครั้งนะครับในการที่ได้เริ่มทำนะมันก็รู้สึกว่า เราได้ ทดลองหรือเราได้ทำกับเราเหมือน challenge ตัวเองครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งมันต้องดีให้ได้นะครับอย่างที่บอกว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ทำดีได้ในวันแรกนะครับแต่เพียงแค่ว่าเวลาประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันทำให้เรามีความชำนาญครับแล้วทำงานแบบนั้นนะหรือว่าทำอะไรซ้ำๆแบบนั้นนะให้มันดีขึ้นได้นะครับ ซึ่งผมเองก็พยายามฝึกฝนอยู่ตลอดนะครับพยายามทำอยู่ตลอดนะ อันนี้ก็เป็นการลงน้ำหนักที่2ครับคือแรกจะลงสีเข้มไปก่อนเลยอาจจะเป็นแบบน้ำหนักที่เป็นน้ำตาล
ไม่ต้องสูบก็เมาได้
นะครับที่อยู่ไกลๆก่อนแล้วก็มีการเอาสีแดงสีอะไรที่เป็นแบบก็พยายามดูหน้าคนนะว่ามันใช้สีอะไรบ้างฮะผมก็ใส่ไปตามอารมณ์นะครับ คือบางทีเราก็ต้องไม่ได้อิงกับสีจริงมากนะครับแล้วก็อิงเรื่องของตามความรู้สึกของเรา ในเรื่องของรูปแบบการทำงานคือเราก็อยากจะให้มันออกมาดีเนาะก็พยายาม สรรสร้างครับเติมสีนู้นสีนี้คือใส่จินตนาการลงไปของเราไปบ้างเนี่ยมันก็สนุกดีเหมือนกันครับมันก็เป็นอะไรที่มันสนุกไปอีกแบบหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เริ่มตบเฉดสีอ่อนครับคือพยายามคัดจากสีที่มันเข้ม นะครับมาสีกลางแล้วก็สีอ่อนครับพยายามเขียนจากหลังมาหน้าพูดง่ายๆนะครับก็อะไรอยู่ไกลสุดผมก็ทำแบบสีมันเข้มก็ต้องลงไปก่อนนะครับ ก็ค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ก็อันนี้ก็เริ่มลงน้ำหนักรวมๆนะครับ อันนี้หน้าเขาก็จะดูบวมไปหน่อยนะครับซึ่งผมก็พยายามแล้วนะครับซึ่งมันก็ยากจริงๆครับสำหรับหน้าคนคือ ถ้าคนไม่เริ่มทำแต่แรกก็คงจะไม่ค่อยเข้าใจแต่ผมนี่ก็ถือว่ายากอะเราก็ไม่ได้ชำนาญมากนะแต่คือด้วยความอยากทดลองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ลองดูลองทำลองอะไรต่างๆก็โอเค นะครับอันนี้ก็เริ่มเก็บน้ำหนักแล้ว เริ่ม มาแบบเติมน้ำหนักต่างๆของหน้าคนนะครับก็พยายาม คัดเรื่องของสีเรื่องของอะไรครับก็ดูเรื่องของแบบไปด้วยนะครับอันนี้ก็เรื่องของจมูกปากคือพยายามทำภาพรวมก่อนนะครับเขียนภาพคนนะครับผมก็จะทำภาพรวมลงไปก่อน นะครับอย่างน้อยให้มันรู้สึกว่ามันมีเรื่องของระยะมี การทำ เงาครับเข้มกลางอ่อน ส่วนใหญ่หน้าคนก็หรือว่าเรื่องของมิติรูปทรงต่างๆเมื่อโดนแสงก็จะเกิดน้ำหนักที่เข้มสุดน้ำหนักกลางอ่อนสุดอ่อนสุดก็เป็นน้ำหนักที่มันโดนแสงมากที่สุดครับมันทำให้เหมือนเราเขียนหน้าคนหรือว่ามันก็เหมือนเปรียบง่ายๆกับเรื่องของการทำวัตถุทรงกลมนะครับเรื่องมันจะมีเรื่องของน้ำหนักนะครับ สีต่างๆมันก็จะมีเรื่องของน้ำหนักสีเหมือนกันครับเราก็ต้องเลือกมาใช้ให้มันดีแล้วกันก็คือดูอันไหนที่สีมันสว่างๆเนี่ยคือมันให้น้ำหนักตรงที่มันอ่อนได้นะครับหรือสีตรงที่มันเข้มเนี่ยมันก็ทำให้ส่วนที่เป็นเงาต่างๆอะไรเงี้ยครับ แต่งานนี้ของผมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมก็มีการใช้แบบพู่กันนะครับมาเก็บรายละเอียดบางจุดบ้างนะครับแต่ช่วงแรกนี่คือใช้สเปรย์ในการทำไปเลย นะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันก็ทำให้มันรู้สึกมันได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งครับในการใช้สเปรย์เนี่ยมันก็จะต่างจากพู่กัน ต่างจากการที่เราใช้เทคนิคจากการใช้ พวกการใช้เกียงหรือต่างๆมันก็เป็นความรู้สึกหนึ่งนะครับแต่สเปรย์มันทำให้นุ่มก็ได้นะครับหรือทำให้เป็นเส้นที่มันแข็งก็แล้วแต่เราครับขึ้นอยู่กับการ control นะครับอันนี้โครงหน้าก็ได้เรื่องของน้ำหนักรวมๆแล้วเนาะก็ดูรู้สึกน่าจะมีสีสันนะครับมีเลือดสาดขึ้นมานะครับก็พยายามที่ จะ เติมลงไปนะครับเกลี่ยน้ำหนักตรงไหนที่มันอ่อนนะครับก็พยายามคัดเส้นนะครับคัดเรื่องของแสงนะครับให้สว่าง ครับก็มาเริ่มเติมตรงช่วงของไหล่ผมนะครับเพราะว่าการเขียนผมเนี่ยก็เขียนจากข้างในออกมาก่อนนะครับค่อยๆเติมลงไป นะครับก็มันดีนะครับก็ค่อยๆครับเกลี่ยรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสครับหรือใครได้ทดลองนะครับก็ลองฝึกทำกันดูได้นะครับมันก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับเนี่ยผมก็เกลี่ยจากสีอ่อนลงไปก่อนครับในการทำ เรื่องของโครงหน้าต่างๆนะครับมาทำผมเนี่ยผมก็ ไม่ได้อิงสีจริงมากครับก็เอาตาม feel ครับคือ อยากให้สีมันจัดจ้านสดใสคือบางทีเรื่องของศิลปะมันก็เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ครับมันไม่ได้อิงของจริงจะมากเกินไป นะครับอย่างงานนี้ผมก็อิงเรื่องของความรู้สึกของสีครับการใช้สีคือตรงข้ามผมก็เน้นไปออกส้มๆตรงข้ามกับสีโทนน้ำเงินม่วงอะไรเงี้ยครับให้มันรู้สึกว่ามันตัดกันอะไรเงี้ยเราก็คือ พยายามใส่เรื่องของความรู้สึกนะครับความสวยงามคือเราอิงเรื่องของจินตนาการของเรานะครับลงไปด้วย ผมก็รู้สึกว่ามันสนุกดีในเรื่องของตรงนี้เรามันท้าทายตัวเองครับมัน ถ้าเราเขียนตามสีจริงก็ดีนะครับแต่เราได้ ทำตามความรู้สึกหรือว่าความคิดสร้างสรรค์เรามันก็สนุกไปอีกแบบในการที่จะมาแต่งเติมใส่เรื่องของ พื้นผิวเรื่องของเส้นต่างๆให้เป็นสีที่เราต้องการหรืออะไรเงี้ยมันก็สนุกไปอีกแบบนะครับมันก็ ท้าทายเราไปแต่เราก็มีความสุขกับมันครับอย่างที่บอกว่า สิ่งที่เราทำทุกอย่างครับถ้าเรามีความสุขกับมันก่อนเนี่ยมันก็จะทำอะไรได้หลากหลายนะครับคือพยายามมองเรื่องของ ความสุขเป็นหลักนะครับทำแล้วให้รู้สึกว่ามันสนุกมีความสุขกับมันอยู่กับมันได้นานเนี่ยงานทุกอย่างมันจะออกมาดีอย่างที่เราไม่คาดคิดเองนะครับบางทีเราการที่เราตั้งใจมากเกินไปหรือบางทีเรารู้สึกว่า พยายามมากเกินไปมัน ก็ดีมันก็ดีครับแต่บางทีมันอาจจะทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยเราจริงจังกับมันมากเกินไปไหมบางอารมณ์เวลาผมเขียนเนี่ยผมก็เขียนตาม feel ครับ ปาดปาดปาดไปบางทีมันออกมาภาพรวมเอ้ยมันก็ดีได้เหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยมันก็ ต้องฝึกอะครับผมก็ไม่รู้จะบอกไงเหมือนกันเนาะแต่บางทีมันอย่างที่บอกว่าเน้นเรื่องของทำลงไปเข้าใจเรื่องของกระบวนการเรื่องของเทคนิคของมันอย่างการใช้หัวสเปรย์เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจ เรื่องของการใช้หัวมันด้วยนะครับเพราะว่าหัวสเปรย์ก็มีหลายแบบนะครับในการทำงานเนี่ยมันจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่หรือว่าการพลิกมือต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีวิธีการของมันนะมันทำให้เส้นหรือว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันออกมาได้มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมครับซึ่งผมเนี่ยมัน ผมของคนเนาะก็หลากหลายสีสันนะก็ตาม feel เรานะครับเราผมก็ใส่แบบให้มันรู้สึกว่า
ใช้งั้นน่ะ
ให้มัน
ของซับของมา
ใช่พี่ส่งของทั้งเที่ยวพี่
มีเรื่องของน้ำหนักเข้มกลางอ่อนแต่คือใส่เรื่องของสีแบบ
กี่ปีนะ
ก็
มันๆลงไปนะครับตามความรู้สึกเราก็สนุกดี
สามปีพี่
ไม่น่าเชื่อนะรถไป3 ปีถึงเป็นนี้นะ
นะครับภาพรวมอาจจะไม่ได้แบบ perfect 100% นะครับ
แต่แสนโลนะพี่
โอ้โห
แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการเรียนรู้ครับได้ทำ
คุ้มแล้วใช่
ขึ้นเหนือล่องใต้
ในสิ่งที่อยากลองซึ่งอันเนี้ย จนถึงตอนนี้คือเป็นการใช้สีสเปรย์ทั้งหมดครับในการที่มาทำ
โคมลงมีกลุ่มไหมเวสป้า มี
มีพี่เมื่อก่อน
นะครับในการเรื่องของตั้งแต่ตอนแรกเลยเรื่องของ
จะแตกแล้วพี่ เมื่อก่อนผมก็อยู่มีปัญหากัน
ทำตั้งแต่น้ำหนักระยะของหน้าคน ความรู้สึกต่างๆอะไรเงี้ยก็ใช้เวลานานครับงานนี้ก็
เดี๋ยวนี้ผมไปอยู่พวกอะไรมาลาย
มาลายก็มีโกเลสมีต้นดีกว่า
4-5 ชั่วโมงเหมือนกันครับก็เอาเรื่องเหมือน
อันนั้น
ชื่อโกเลสที่
กันนะครับ ก็ทำตลอดครับไม่ได้หยุดนะครับแต่ก็
โอ้ พี่
อะไร
ไม่พูดเลย
พยายามทำแล้วก็ดูต่างๆอะไรเงี้ยแต่บางทีแบบพอมันทำไปบางส่วนแล้วมันแก้ไขลำบากในเรื่องของ
ผมว่างานไม่โอ
โครงสร้างหน้ามันอาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ผมก็เต็มที่จริงๆในเรื่องของ ให้มันรู้สึกว่าเหมือนผิวคนจริงๆอะไรเงี้ยคือแบบก็พยายามนะครับอย่างสุดๆนะครับในเรื่องของการอยากพัฒนากันมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
โกเลสโกเลส
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเราได้ทดลองทำนะครับแล้วก็
แต่ฟัง
ตั้งใจจริงๆครับน้องเขาก็อยากได้เป็นหน้าของ
ที่เขาเล่ามาเหมือนอยู่ที่หัวกระโดดด้วยพี่
เอาเหรอ
นักร้องของจุลโหฬารด้วยเราก็เต็มที่นะครับ ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่สนุกมากๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก็บรายละเอียดของมันด้วยครับมีจิ้งจกทักตลอดเลยเวลาพูดในคลิปนะครับก็สนุกก็แปลกๆดีเหมือนกัน
เขารับงานกันราคาถูกอยู่มั้ง
ดูเราพี่
ก็นะครับก็
ผมก็งงที่เขาแต่เขาก็มีคนจ้างแต่ว่าพวกสดว่ะ
แต่สีส่วนใหญ่เนี่ยเวลาใช้นะครับสีสเปรย์เนี่ยถ้าเกิดซื้อมาจริงๆต้องเขย่ามันก่อนนะครับเขย่ามันนะครับให้สีมันแบบแตกตัวอะไรเงี้ย
ไอ้อย่างงานเนี่ยถ้าเป็นซับเท่าไหร่พี่
เวลาใช้ทุกครั้งครับ ก็ต้องเขย่าสีนะครับให้เนื้อสีมันเข้ากันก่อนนะครับในการ
โอ้หลายหมื่น
โอ้หลายหมื่นเลยเหรอ
ทำงานมันก็จะโอเค
ผมเคยคุยกันนะ
นะครับ อันนี้ผมก็เริ่มเก็บทรงผมเก็บสีผมอะไรเงี้ยก็เอาเรื่องของความรู้สึกนะครับเรื่องของสี
ถ้ารอบห้องประมาณอย่างเงี้ยสองห้องนะ ผมคิดประมาณ 25,000 ถ้าสองห้องนะ
กี่ผนังพี่
ที่แบบเอามาแซมๆกันบางทีผมก็เอาสีของใบหน้าคนเนี่ยมาเติมตรง
เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย ประมาณ 25,000 พวกงานนั้นเขาบอกว่า
ผมบ้างอะไรบ้างให้มันรู้สึกว่ามันดูแล้วมัน
เนี่ยเขาที่บอกผมไปรับมา 100,000 บอก
ไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับ คือให้มันดูแบบมองแล้วมันรู้สึกว่า
เขาคุยกับพี่เปล่า
มันเป็นภาพที่มันดูกลมกลืนกันไปอะไรเงี้ย
เขาคุยกับพี่เปล่าเขาให้เอาสลิปมาดูด้วย
แต่ว่าความ
100,000ผมก็พูดได้
สดของสีก็จะไม่ได้ใช้แบบตัดกันแบบรุนแรงไม่ใช่ส้มกับน้ำเงินเลยครับจะมีการ drop สีเบรกสีเอาไว้บ้างครับในบางจุดนะครับ
ไอ้ช่างระดับประเทศที่ไปออกซูเปอร์เลทยังรับไม่ถึงเลยพี่
ก็ทำไปก็เสียวไปครับก็คือกลัวเก้าอี้น้องเขาหักเหมือนกันครับนี่ก็มาเก็บเรื่องของเส้นผมแล้วครับบางส่วนอะไรเงี้ยก็ค่อย
ขอละไอ้ที่ผมดูเข้าไปดูเข้าไปดูในซูเปอร์เลทที่รับอะว่ากำแพงอะ
ใช่ใช่ใช่
สองบล็อกอะ
ๆครับคัดเส้นต่างๆครับก็เอาเรื่องอยู่นะครับค่อยๆบางทีมันก็ต้องมีการแบบบังคับจิกเส้นครับให้มันเล็กมันใหญ่อะไรเงี้ยครับต้อง
ของเขาสองบล็อกยังแค่ไม่กี่หมื่นเอง บล็อกสองบล็อกกำแพงอะ
control มือไปเรื่อยๆครับ ก็รู้สึกสนุกมากนะครับมีความสุขในการทำงานนะครับก็เก็บเรื่องของเส้นผมละ ก็มีการลงน้ำหนักเข้มอีกทีนึงนะครับนี่ภาพสมบูรณ์ครับตรงช่วงหน้าเนี่ยผมก็มีการใช้พู่กันเก็บนิดหน่อยนะครับให้มันดูเป็นเรื่องของสีสันครับอาจจะไม่เหมือนมากนะครับแต่ก็เต็มที่ทุกงานจริงๆครับขอบคุณมากจริงๆครับทุกคนที่ติดตามนะครับผมก็พยายามนะครับทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องของการสร้างสรรค์งานตั้งแต่เริ่มต้นนะครับในการเขียนหน้าคนจนเสร็จนะครับขอบคุณครับ